ค่ะสวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะเอ็ดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ ก็จะไปตามเซียนใบ้นะคะผู้ชมเนาะ แนวทางของเซียนใบ้งวดที่ผ่านมาเข้า เลขเด่นเลขวิ่งนะคะแล้วก็เจาะ11เข้ากับไปเบิ่งกันนะคะผู้ชมว่าเซียนใบ้งวดวันที่15ตรงกับวันพุธนะคะ จะได้เลขเด่นเลขวิ่งตัวใดเนาะนะคะ ค่ะเราก็มาต่อกันนะคะหวยลาวเซียนใบ้นะคะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเขาเลขเด่นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ของเซียนใบ้นะคะ งวดวันที่15นะคะ ตรงกับวันพุธนะคะ นี่งวดที่ผ่านมาเซียนใบ้เฮวินวิ่ง3รอง1นะคะ เจาะบ่เข่าแต่ก็เพิ่นเจาะเข่าตัวนี้นะคะ11ชุด4ตัวจะเป็นตัวเบิ้ลนะคะ เด่น3รอง1นะคะ เข่าตะเล็กเด่นเลขร่องนะคะ ก็เลขตัวเจาะ งวดวันที่10งวดวันพุธนะคะเซียนให้เด่น4เด่น4ร่องอย่างนี้ร่อง0นะคะเอา เด่น4นะคะ รอง0นะคะ เลขหน้าเพิ่นกับเขาจะ38เนาะนะคะ เด่น4รอง0นะคะ ส่วน เลขในตารางนะคะ มี4มี0มี6มี3นะคะ มี4มี0มี6เนี่ยนะคะ สังเกตเบิ่งเลขในตารางของเพิ่นนะคะ ส่วนตัวเด่นๆก็จะเป็น0กับ4นะคะ4 4 1เซียนเหมานี่เพิ่นบอกว่าเป็นตัวกันนะคะ แต่ตรงในตารางไม่มี1นะคะ ตามเซียนเลยเนาะ41และ46 01และ02นะคะ0นะคะ เซียนตีตารางให้เนาะตีตารางไปเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวกันนะคะ ชุด3ตัวนะคะ ที่ให้หลัก4เนาะ4เอาตามเซียนเลยเนาะนะคะ401 460 403ชุด2ตัวบนนะคะ62 43และ63ตีตารางความโหลดนะคะ นี่นะคะเป็นตัวเด่นชุด4ตัวนะคะ2ตัวล่าง03และ เดี๋ยวคิดถูกตามเซียนก่อนเนาะนะคะตัวที่ เด่นเด่นเน้นๆนะคะก็จะเป็นตัวที่เซียนคนขีดถูกให้นะคะ จะทบทวนตัวเลขนะคะเด่น4รอง1นะคะ เด่น4รอง1นะคะมี41และ460ก็มี01และ02 3ตัวบน401 460 403 2ตัวบน62 43 63นะคะ ชุด4ตัวเลขเบิ้ล44 40 32และ32ชุด2ตัวล่าง03และ24นะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมว่าเลขเซียนใบคือหลายตัวเทนะคะเซียนคัดออกมาให้ตัวที่ตีตารางให้ขีดถูกตัวเด่นๆเน้นๆนะคะ เข้ากับเบิ่งเป็นแนวทางต่องวดนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขเซียนมันกับเขาอยู่นะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆเด้อเป็นกำลังใจให้เซียนเหมือนเดิมนะคะเซียนที่บ่เขานะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ของแต่ละเซียนเนาะนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะยิ่งกับปังต่องวดนะคะ สวัสดีค่ะ